สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้หันมาดูการโจมตีในแนวหลังกันบ้างครับ ซึ่งการโหมกำลังคลื่นมนุษย์จำนวนมากกว่าทหารยูเครนหลายเท่า คลังอาวุธใกล้แนวหน้าในพื้นที่ที่ถูกยึดครอง ก็ถือเป็นเป้าหมายที่สำคัญ หากทำลายได้ก็จะส่งผลกระทบถึงแนวหน้าของศัตรูส่วนการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซีย เป้าหมายก็เพื่อทำลายรายได้ของรัสเซีย ไม่ให้มีเงินนำมาใช้จ่ายกับสงครามครับท่านผู้ชม ซึ่งเมื่อเช้ามืดของวันที่ หก พฤศจิกายน โดรนของยูเครนได้โจมตี และสร้างความเสียหายให้กับโรงกลั่นน้ำมันโวโกกราดของรัสเซีย โดยสื่อรัสเซียเทเลแกรมรายงานครับว่า ขณะมีการเกิดเหตุยังมีการระเบิดของโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนหลายแห่งของรัสเซียอีกด้วย ชาวบ้านในพื้นที่รายงานความเสียหาย พร้อมโพสต์ภาพถ่ายและคลิปวิดีโอลงโซเชียลมีเดีย แสดงให้เห็นถึงรายงานการเปิดใช้งานของระบบป้องกันภัยทางอากาศในพื้นที่ แม้จะไม่พบเหตุเพลิงไหม้ในทันที แต่กลับพบเห็นแสงสว่างวาบขนาดใหญ่บนท้องฟ้ายามค่ำคืนในทิศทางของโรงกลั่นน้ำมันดังกล่าว อาคารที่พักอาศัยและบ้านหลายหลังได้รับความเสียหายจากการโจมตีครั้งนี้ นายแอนดรีโบชารอฟผู้ว่าการแคว้นโวโกกราดรายงาน และบอกว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายจากสะเก็ดระเบิด เมืองโวโกกราดตั้งอยู่ห่างจากชายแดนทางตะวันออกของยูเครนกับรัสเซียประมาณ สามร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร และห่างจากดินแดนที่ยูเครนควบคุมใกล้กับครามาทอสในเขตโดเนตประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร นั่นหมายถึงเป้าหมายอยู่ห่างไกลจากแนวหน้ามากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งโรงกลั่นแห่งนี้อยู่ภายใต้บริษัท Lukoil เป็นเจ้าของ ซึ่งบริษัทดังกล่าวนั้นครับ เพิ่งจะประกาศขายทรัพย์สินจำนวนมหาศาลในต่างประเทศ ทั้งในสหรัฐอเมริกา ยุโรป และตะวันออกกลาง เพื่อรับเงินดอลลาร์ที่มีความเสถียรมากกว่าเงินรูเบิลที่ร่วงแล้วร่วงอีก สวนทางกับนักวิชาการมหาเทพในบ้านเราหลายท่าน ที่ต่างออกมาพูดก่อนหน้านี้ครับว่า เงินดอลลาร์สหรัฐจะเป็นเศษกระดาษ ยุโรปจะหนาวตาย แต่ที่สุด โรงกลั่นน้ำมันก็กลับถูกเทขาย สินค้าพลังงานยุโรปก็หาทดแทนจากแหล่งใหม่ ในทางกลับกัน น้ำมันเบนซินในรัสเซียกลับขาดแคลน ผู้คนต้องต่อแถวซื้อน้ำมันเบนซิน แม้ราคาน้ำมันขณะนี้ รัฐจะเป็นผู้อุดหนุนอยู่ก็ตาม แต่สักวันเมื่อรัฐขาดสภาพคล่อง ก็คงจะอุดหนุนค่าน้ำมันไม่ไหว การขาดแคลนน้ำมันในประเทศ และกำไรจากบริษัท Lukoil เกิดจากการโจมตีโรงกลั่นน้ำมัน คลังน้ำมัน และท่อส่งน้ำมันจำนวนมากของรัสเซีย เครมลินพยายามจ่ายเช็คส่วนต่างผลกำไรจากความเสียหาย และส่วนต่างการขายน้ำมันจากการควบคุมราคาให้กับบริษัทน้ำมันในประเทศ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเช็คดังกล่าวจะเด้งหรือไม่ ซึ่งเหตุการณ์ต่อมาในเช้ามืดวันเดียวกัน ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านในพื้นที่ และได้รับการยืนยันด้วยภาพถ่ายจากสถานที่เกิดเหตุที่วิเคราะห์โดยแอสตราระบุครับว่า โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนโคสโตเมตถูกโจมตีในเมืองโวโกลิชันแคว้นคอสโตรมาโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนแห่งรัฐโคสโตมา เป็นโรงงานพลังงานความร้อนที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสามในรัสเซียเมื่อพิจารณาจากกำลังการผลิตติดตั้ง ด้านคลังอาวุธที่จะส่งไปยังแนวหน้าบริเวณเมืองโปคอฟนั้นครับมีรายงานครับว่าคลังอาวุธในโดเนตมีการโจมตีจนเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นในกรุงโดเนตที่ถูกยึดครองชั่วคราว มีเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวในช่วงค่ำของวันที่ห้าพฤศจิกายนสำนักข่าวท้องถิ่นรายงานว่าเกิดการโจมตีด้วยขีปนาวุธเป้าหมายอาจเป็นคลังกระสุนของกองทัพรัสเซียตามข้อความจากสำนักข่าวท้องถิ่นมีรายงานว่าเหตุระเบิดดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเย็นในเขตหนึ่งเขตของเมืองที่ถูกยึดครองการระเบิดครั้งแรกมาพร้อมกับคลื่นกระแทกที่รุนแรงหลังจากนั้นมีเสียงระเบิดจำนวนมากตามมาซึ่งบ่งชี้ได้ครับว่าคลังกระสุนของรัสเซียถูกโจมตีและกำลังระเบิดจากหัวรบในคลังอาวุธจำนวนมาก ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทั้งหน่วยงานยึดครองหรือยูเครนยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการโจมตีครั้งนี้หรือไม่แต่ชาวบ้านระบุครับว่าคลังเก็บอาวุธแห่งนี้ถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธและอีกแห่งหนึ่งถูกโจมตีด้วยโดรนโจมตีของยูเครน การโจมตีดังกล่าวอาจจะชะลอการบุกทางด้านโปครอฟของยูเครนลดลงนอกจากนี้ในคืนของวันที่ห้าพฤศจิกายนโดรนโจมตีของยูเครนได้โจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานในภูมิภาคยาโรสลาฟของรัสเซียโดยสถานีสูบน้ำมันถูกโจมตีด้วย ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนกองกำลังป้องกันยูเครนได้โจมตีสถานที่สำคัญสองแห่งของรัสเซียในช่วงกลางคืนได้แก่ โรงกลั่นน้ำมันในเขตนิสนีนอฟกรอดและโรงงานเคมีแห่งหนึ่งในเขตบัสคอโตสถานนอกจากนี้สถานีย่อยสองแห่งในเขตสองแห่งของรัสเซียและคลังกระสุนแห่งหนึ่งในเขตโดบชานที่ถูกยึดครองชั่วคราวในเขตลูฮานก็ถูกทำลายด้วยเช่นกันครับท่านผู้ชมและนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ